ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยและจริยธรรมทางคอมพิวเตอร์ตอนที่ 2 นะคะ วันนี้เรามาดูต่อนะคะจากเมื่อ ตอนที่ 1 นั้นเราพูดถึงในเรื่องของว่าข้อมูลของเราถ้าเกิดว่าอยู่ในระบบที่มีการเชื่อมต่อทางอินเทอร์เน็ตนั้น โอกาสที่จะมีผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามา ลักลอบขโมยข้อมูลของเราออกไป หรือว่าดักรับข้อมูลของเรา หรือว่า ส่งไวรัสอะไรต่างๆ เข้ามาทำลายข้อมูลของเราได้นั้น ทีนี้เราก็มาดูว่า ในตอนที่2เนี่ยเราจะมีวิธีการป้องกัน หรือว่าจัดการยังไง กับผู้ที่ไม่ประสงค์ดีเข้ามาเอาข้อมูลของเราออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ย อันแรกเนี่ยนะคะเราก็ดูว่า เวลาเราจะส่งข้อมูลจากผู้ส่งไปยังผู้รับเนี่ยถ้าสมมติเกิดว่าระบบของเราปลอดภัยมันอยู่ในระบบของเราเนี่ยโอกาสที่เขาจะเข้ามาเอาข้อมูลของเราเนี่ย นะก็จะน้อยมาก แต่ถ้าสมมติเกิดว่าเราจะต้องมีการส่งข้อความหรือข้อมูลอะไรที่เป็นความลับหรือมีความสำคัญทางธุรกิจ ต่างๆก็ตามเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยนะเหมือนกับเราเดินทางไปเนี่ยโอกาสที่โจรขโมยผู้ร้ายเนี่ยจะดักปล้นเอาข้อมูลของเราเนี่ยนะคะแล้วเขาได้ข้อมูลของเราไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายต่อองค์กรเราเนี่ยวิธีการป้องกันคืออย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่าวิธีการป้องกันอันนึงเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการเข้ารหัสข้อมูลนะคะแล้วก็เหมือนกับเราใส่หีบล็อกกุญแจนะแล้วก็ผู้ที่ มีกุญแจไขจะเอาข้อมูลของเราได้เนี่ยก็คือว่า ผู้ที่รับข้อมูลปลายทางเท่านั้น ทีนี้เรามาดูว่าไอ้หลักการเนี่ยนะคะ การเข้ารหัสของข้อมูลเนี่ยนะคะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า encrypt หรือ encryption เนี่ยนะคะเรามีวิธีการอย่างไร อันแรกเลยนะคะเราจะเรียกข้อมูลตั้งต้น หรือข้อมูลที่เรา ยังไม่ได้เข้ารหัสอะไรเลยเนี่ยเป็นข้อมูลดิบของเราเนี่ยว่า plain text นะคะ พอ ผู้ส่งเนี่ยนะคะหรือว่า sender เนี่ยจะส่งข้อมูลไปเนี่ยนะคะก็กลัวว่าผู้ที่ดักรับ กลางทางหรือผู้ที่ไม่ประสงค์ดีก็คือว่าเราจะเรียกว่าเป็น โจรขโมยผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ทำการเข้ารหัสของข้อมูลของเราซะนะคะงั้นวิธีการเข้ารหัสเราก็จะเรียกว่าเป็นการ encryption นะคะ ข้อมูลของเราที่เข้ารหัสแล้วนะคะเราจะเรียกว่าเป็น cipher text เพราะนั้นเราส่งไอตัว cipher text เนี่ยนะคะไปทางอินเทอร์เน็ตนะคะ พอผู้รับนะคะหรือ receiver ของเราเนี่ยนะคะ ได้รับ ข้อความนะคะก็คือ cipher text มาเนี่ยเขาก็ยังจะไม่สามารถที่จะอ่านได้นะหรือเปิดออกได้ เขาจะต้องทำการที่เรียกว่า decryption ก็คือถอดรหัสนะคะก็คืออาจจะเอากุญแจไขหรือว่ามันก็จะมีวิธีการทางอัลกอริทึมทางคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะเขาก็จะได้ข้อมูลตั้งต้นหรือว่า plain text ที่เขาจะรับรู้ข่าวสารได้ ดังนั้นถ้าโจรขโมยผู้ร้ายเนี่ยได้ข้อมูลของเราไปก็คือเป็นข้อมูลที่เป็น cipher text ที่เข้ารหัสอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาไม่มีกุญแจเปิดเนี่ยเขาก็จะ ไม่สามารถที่จะรู้ว่า ข้อมูลต้นฉบับของเราเนี่ยเป็นยังไงได้นะคะ นี่เราก็มาดูวิธีการเข้ารหัสเนี่ยนะคะ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าก็จะต้องใช้กุญแจนะคะ ทีนี้เนี่ย ในเรื่องของการใช้กุญแจมันจะมีกุญแจอยู่ 2 ประเภท ก็คือกุญแจสมมาตรนะคือเหมือนกับว่า ผู้รับ นะคะกับผู้ที่ส่งไปเนี่ยใช้กุญแจ ดอกเดียวกัน ก็คือว่าเข้ารหัสก็ใช้กุญแจดอกเนี้ยนะคะถอดรหัสก็คือใช้กุญแจดอกเนี้ยก็เหมือนว่ากุญแจที่ไขหีบสมบัติเนี่ยนะเป็นกุญแจดอกเดียวกันนะคะ แต่ว่า มันก็ต้องมีการส่งกุญแจไปถูกไหมเพราะปลายทางเนี่ยอยู่ดีๆปลายทางจะมีกุญแจที่ถอดรหัสได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องส่งกุญแจไปให้ผู้รับด้วย ซึ่งเราก็จะส่งแยกกันอะเหมือนกับเราส่ง password ของ บัตร ATM ใช่ไหมเราก็จะเหมือนกับว่าส่งบัตร ATM ไปหนึ่งรอบก่อน แล้วก็อีกรอบหนึ่งค่อยส่ง password ไป อันนี้ก็จะส่งแยกกันไปเหมือนกันนะคะ แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดผู้ร้าย ได้กุญแจไปล่ะ เขาก็จะถอดรหัสได้ เราก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นกุญแจอสมมาตรนะคะ แปลว่า ผู้ส่งเนี่ยหรือผู้ที่เข้ารหัสใช้กุญแจดอกหนึ่งนะ แล้วผู้รับหรือผู้ที่อยู่ปลายทางเวลาถอดรหัสข้อมูลเนี่ยก็ใช้อีกกุญแจหนึ่งก็คือคนละดอกกันเพราะนั้นไม่ต้องมีการส่งกุญแจกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ผู้ร้ายเนี่ยจะได้กุญแจไปก็คือแทบจะไม่มี วิธีนี้ก็คือว่าทั้งผู้ส่งแล้วก็ผู้รับก็คือผู้ที่เข้ารหัสกับผู้ที่ถอดรหัสเนี่ยเป็นกุญแจคนละตัวกันนะคะ เราก็จะเรียกวิธีการนี้ว่าเป็นกุญแจอสมมาตรนะคะ ดูในรายละเอียดนะ เอาคร่าวๆก่อนสมมุติว่านะคะ เราต้องการส่งข้อความว่า code is spy นะคะไปยัง ผู้รับนะคะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ตัวเลขนะแทนตัวอักษรภาษาอังกฤษสมมติเอาง่ายๆก็คือ1ถึง26 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราให้ตัว C คือ 3 ตัว O คือ 15 อะไรเงี้ย โอกาสที่ผู้ร้ายที่เมื่อได้ข้อความเราไปเขาเดาได้ง่ายนะเราก็อาจจะทำตั้งกฎเกณฑ์อะไรที่ให้มันซับซ้อนขึ้นนิดนึง อย่างเช่นว่าแทนที่เราจะขึ้นต้น A ด้วย 1 นะเราก็ชิป ขยับนิดนึงขึ้นต้น A ด้วย 10 แล้วก็ไล่ไปนะจนถึง 26 แล้วก็วนกลับมา 1 ใหม่งั้นทั้งหมดเราก็จะมีโค้ดตัวเลขก็คือ1ถึง26 เราส่งแล้วก็ส่งเว้นวรรคทีละตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะต้องการส่งข้อความไปนะคะก็คือว่า โค้ด inspire เนี่ย C ก็จะตรงกับ 12 นะแล้วก็ไล่ไปก็คือ O ตรงกับ 24 เพราะนั้นเราก็จะส่งข้อความที่เป็นตัวเลขเป็นชุดไปก็คือ 12 24 เนี่ยนะไล่ไปจนกระทั่งถึงตัว y ก็คือ 8 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผู้ร้ายเขาได้ ตัวเลขนะคะได้ตัวเลขของเราตัวนี้ไปเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่า เอาไปจับคู่ A คือ 1 อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไปแปลว่า A คือ 1 จนกระทั่งถึง Z คือ 26 เนี่ย ชุดตัวเลข 12ถึง8เนี่ยก็จะออกมาเป็นคำ L ถึง H อะไรเนี่ยซึ่งมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการเข้ารหัสแต่อันนี้ก็คือคงจะง่ายไปใช่ไหมเพราะว่าเขาก็จะเดาได้นะอ้าวถ้าเกิด A เป็น 1 ไม่ใช่ A เป็น 2 ก็ไล่ไปอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราเขียนโปรแกรมมันก็แค่เท่าไหร่นะแค่ 26 ครั้งในการเดาไปอะไรเงี้ยโอกาสนี้จะถูกก็มีดังนั้นนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างง่ายๆให้เข้าใจถึงวิธีการเข้ารหัสอะไรทำนองนี้แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีเป็นขั้นตอนวิธีว่าอัลกอริทึมที่ซับซ้อนกว่านี้นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะเรามาพูดถึงในกรณีที่ว่าถ้ามันเป็นกุญแจสมมาตรนะสมมาตรก็คือผู้ เข้ารหัสคือผู้ส่งเนี่ยกับ ผู้ที่ถอดรหัสคือผู้รับเนี่ยก็คือถือกุญแจดอกเดียวกันเนี่ยนะคะก็ ต้องมีการส่งกุญแจไปเนี่ยไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรแต่ข้อที่มันซับซ้อนขึ้นเนี่ยนะคะเรามาดูว่าถ้าเราใช้วิธีแบบกุญแจคนละดอกนะเราจะเรียกว่าเป็น กุญแจอสมมาตรซึ่ง กุญแจอสมมาตรเนี่ยมันจะมีได้หลายวิธีเรามาดูอันแรกก่อนนะคะ อันแรกก็คือว่าเราจะมีกุญแจ สาธารณะนะคะซึ่งจะเรียกว่าเป็น public key นะคะเพราะฉะนั้นกุญแจสาธารณะเนี่ยนะคะก็จะแจก ให้ทุกคนเลยนะคะแจกให้ ทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวกุญแจสาธารณะเนี่ยนะคะคนที่แจกก็คือว่าเป็นตัวผู้รับนะเขาก็จะแจกกุญแจสาธารณะไปให้ผู้ส่งถ้าเกิดว่ามีผู้ส่งอยากจะส่งข้อความให้เขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ส่งเนี่ยก็ทำการ decrypt นะคะหรือว่าเข้ารหัสนะคะด้วยกุญแจ ของ ผู้รับ นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการเนี่ยยังไงนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นว่านะคะเริ่มต้นเนี่ยนะ B เนี่ยนะคะเป็น ผู้รับสารหรือผู้รับข้อมูลนะคะ A เนี่ยเป็นผู้ที่ส่งสารหรือผู้ที่ส่งข้อมูลนะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นจาก ผู้รับก็คือ B เนี่ยนะคะส่งกุญแจ Public Key หรือว่ากุญแจสาธารณะนะก็แจกไปแล้วแต่ว่าเขาจะให้ใครไปที่เขาอยากจะให้ส่งข้อมูลมาให้เขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่า B ส่งให้ A และ A จะเป็น คนที่ส่งข้อความมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย A เนี่ยนะคะก็จะทำการเข้ารหัส ข้อความตั้งต้นหรือว่า plain text นะคะ ด้วยกุญแจ public key หรือกุญแจสาธารณะที่ B ส่งมาให้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จัดการขั้นตอนที่ 3 ก็คือส่งข้อความที่เป็น cipher text คือข้อความที่เราเข้ารหัสแล้วนะคะ ด้วยกุญแจสาธารณะหรือว่า public key เนี่ย ส่งไปให้ผู้รับก็คือ B นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะ อันนี้คือไม่ใช่ว่าส่งกุญแจด้วยนะ ส่ง ข้อความที่เข้ารหัสแล้ว แต่ว่าไอตัวกุญแจที่ A ยังถืออยู่นี่ก็ถืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ A ไม่ต้องส่งกุญแจกลับมาละนะ แต่ว่า B เนี่ยนะคะเขาจะใช้กุญแจอีกดอกหนึ่งที่เป็นส่วนตัวของเขานะคะ ที่เราเรียกว่าเป็น กุญแจส่วนบุคคลนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ private key เนี่ยทำการถอดรหัสข้อความหรือว่า decryption เขาก็จะได้ตัวข้อความตั้งต้นออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ผู้ส่งหรือว่า A นะคะ decrypt ก็คือว่าผู้ส่งหรือว่า A เนี่ยนะคะทำการ encrypt ก็คือเข้ารหัสด้วย public key นะคะ ก็คือกุญแจสาธารณะที่ B ที่เป็นผู้ส่งส่งไป แล้วก็ นะคะ B ก็จะทำการถอดรหัสด้วยกุญแจส่วนตัวของเขาก็คือ private key นะคะ อันนี้ก็สรุปว่าเป็นวิธีการแบบกุญแจอสมมาตรนะคะ หรือว่า asymmetric key ก็คือว่า เข้ารหัสด้วยกุญแจ สาธารณะ แล้วก็ถอดรหัสด้วยกุญแจส่วนบุคคล มันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ นี่มันมี อีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือว่า ผู้รับเนี่ย จะ นอนใจได้อย่างไรว่าข้อความที่ คนที่ส่งมาหาเราเนี่ยไม่เป็นพวก spam mail นะคะก็คือว่า ไอตัว เมลโฆษณาบ้างล่ะนะคะหรือเป็นพวกเมลที่เข้ามาก่อกวนเมลที่เข้ามาจะมาล้วงความลับเราเช่นให้กรอกเลขที่บัตรประชาชนบ้างล่ะนะ <coughs> password เลขที่ บัตรเครดิตอะไรบ้างล่ะต่างๆนานาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยเราจะ นอนใจได้อย่างไรว่า คนเนี้ยเชื่อถือได้เป็นผู้ส่งที่ เรารู้จักเราที่จะเปิดอ่านข้อความไม่มีไวรัสอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นการ ลงลายมือชื่อดิจิทัลนะคะหรือว่า Digital Signature นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ผู้ที่ส่งเนี่ยเขาก็จะลงลายมือชื่อว่าเป็นตัวเขาเองเนี่ยด้วย กุญแจส่วนบุคคลนะคะหรือว่า private key นะคะ แล้วเขาก็ จะส่ง นะคะจดหมายตัวนั้นแล้วก็ส่วนที่เป็นลงลายมือชื่อเนี่ยนะคะไปให้ผู้ส่งด้วยแล้วก็จะส่ง ตัว public key หรือว่ากุญแจสาธารณะเนี่ยนะคะนะของผู้ส่งให้ผู้รับเพื่อที่ผู้รับเนี่ยจะใช้กุญแจสาธารณะเนี่ยนะคะ เช็คตัว ลายมือชื่อดิจิทัลได้ เราลองมาดูกันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะนะ ก็คือว่า เวลาเรา ลงลายมือชื่อเนี่ยนะอันนี้มันจะสลับกับเมื่อกี้นิดนึงนะคะก็คือว่า B อ่ะเป็นผู้ส่งนะคะนะแล้วก็ A เนี่ยเป็นผู้รับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะผู้ส่งเนี่ยเขาก็จะส่งตัวที่เป็นตัว Public Key นะคะก็คือว่าเป็นกุญแจสาธารณะที่ให้ผู้รับคือ A เนี่ยนะคะเวลาเปิดดูในส่วนของข้อความในส่วนที่ว่าเป็นตัว ลงลายมือชื่อดิจิทัลของจริงนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะแนบตัว ข้อความของเขานะคะที่ลงลายมือชื่อด้วย private key ของเขาเองก็คือกุญแจส่วนบุคคลของเขาเองเนี่ยพร้อมไปกับข้อความนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อความที่เขาส่งไปเนี่ยนะจะเป็นข้อความที่มีการลงลายมือชื่อด้วย private key ก็คือคีย์ส่วนบุคคลของผู้ส่งคือ B นะคะ ผู้รับคือ A เนี่ยนะคะก็จะเช็คว่าข้อความนั้นเนี่ยนะคะเป็นของ B จริงๆหรือไม่เขาก็เอา public key ก็คือที่ B ส่งไปให้ตั้งแต่แรกนั้นนะคะมาตรวจสอบ ก็คือเหมือนกับว่า เปิดตัวจดหมายดูแล้วก็เห็นการลงลายมือชื่อนั้นว่าเป็นของ B จริงอันนี้จะเห็นว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เขาเอา public key เนี่ยนะคะไปเปิดดูข้อความของคนอื่นที่ว่าไม่ได้ลงลายมือชื่อด้วย private key เนี่ยมันจะไม่รู้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการรับประกันว่าโอเคเรา ได้รับ ข้อความนะคะจากบุคคลที่เราเชื่อถือได้นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของ ใบรับรองดิจิตอลเนี่ยถ้าเวลาเราบางอีเมลบางอันเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีส่วนท้ายของอีเมลหรือว่าจดหมายเนี่ยนะคะเป็นบอกว่ามาจากแหล่งไหนบริษัทอะไรแล้วก็มี วันที่นะคะว่าอายุของใบรับรองเป็นช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทางฝั่งขวามืออันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะของโค้ดกุญแจสาธารณะจะเห็นว่ามันเป็น เลขฐาน 16 นะคะก็คือ 0 ถึง 9 แล้วก็ 10 ถึง 15 จะแทนด้วย A ถึง E นะคะในรายละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเมื่อเราลงลายมือชื่อ ดิจิตอลนะคะเราก็จะได้ตัวใบรับรองเนี่ยมันก็ทำให้เรา น่าเชื่อถือจดหมายที่ องค์กรที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยนะคะว่าเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็สามารถที่จะ กรองหรือว่าป้องกันไอ้ตัว spam mail นะคะก็คือว่า เมลโฆษณาต่างๆนะหรืออาจจะเป็นพวกเมลที่ เข้ามา หลอกเอาข้อมูลเราไปก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอย่างเงี้ยเราก็ลบทิ้งได้เลยนะคะ คือลบทิ้ง spam mail นะคะแล้วก็เก็บเฉพาะ ตัวเมลที่มันมีตัว ใบรับรองการลงลายมือชื่อดิจิทัลนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จบตอนที่2นะคะก็จะเป็นยังอยู่ในส่วนของในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลนะคะเดี๋ยวครูจะแบ่งเป็นอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่ 3 จะมาพูดถึงเรื่อง ethics นะคะหรือว่าจริยธรรม คอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะในตามหลักวิชาชีพเนี่ยมันก็จะต้องมีวิชาชีพของแต่ละจริยธรรมนี้เราจะมาดูแล้วกันว่าไอ้จริยธรรมเนี่ยจะวัดความถูกผิด ในการนำไปใช้อย่างไรนะบางทีมันอาจจะไม่ได้ผิด ทางพรบหรือผิดทางกฎหมายแต่ว่าผิดจริยธรรมนะคะอันนี้เราจะดูต่อตอนที่ 3 ค่ะ